นะครับ
สวัสดีครับแฟนรายการครับ
ถอยออกมา หรือไปด้านหน้าฝั่งนู้นก็ได้นะครับ
ตอนนี้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะครับ เพราะว่า
หักไปฝั่งนู้นก็ได้
ตำรวจยิงแก๊สนะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทางนะครับเปลี่ยนทางนะครับเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนทางไปนะครับ ครับฝั่งนี้เดี๋ยวเรา ตอนนี้ตำรวจก็ยิงกระสุนยางนะครับ
ครับก็เห็นเขาว่ายิงกระสุนยางนะ
รถถอยออกมาก่อนก็ได้นะครับรถ ตั้งหลักใหม่นะครับตั้งหลักใหม่นะครับ
การก็ชุลมุนหน่อยนะฮะ แก๊สน้ำตาฮะโอ้โหแสบตา
ระวังนะครับมีกระสุนยางแล้ว อ่าช่างมัน
เปลี่ยนเส้นทางฮะ เปลี่ยนเส้นทางนะครับ ก็เปลี่ยนจาก เด็กๆโดนเออเขาเรียกอะไร แก๊สน้ำตาฮะ มีมวลชนพี่น้องมาทางด้านนี้ก็เยอะนะฮะโดนแก๊สน้ำตา ผมรู้สึกแสบตาแล้วเนี่ย นี่ออกมาทางถนนหลานหลวงนะครับ กำลังหาทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ไปทำเนียบ ได้ยืดเส้นยืดสาย มารวมที่เดิมนครสวรรค์นี่ฮะ พี่น้องประชาชนเข้าที่นครถนนนครสวรรค์นี่เยอะมากนะฮะ เหมือนนะ เหมือนเขื่อนทะลัก เหมือนเขื่อนทะลักครับ มุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลต่อครับ เรากำลังจะข้าม คลองผดุงกรุงเกษมฮะ
มันบอกให้ร้านค้าพวกเราปิดแต่เซเว่นมันไม่เคยสั่งปิดเลย มันเอาจะบอกว่าคนจนต้องปิดต้องปิด แต่คนรวยดันคุณมันไม่เคยบอกให้ปิด แล้วคนจนจะเอาอะไรกิน เราต้องเอาชีวิตเสี่ยงกับโควิด เพราะฉะนั้นตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ยังอยู่ เราก็จะต้องเสี่ยงกับโควิดไปเรื่อยๆเพราะที่เราเป็นโควิดมันมาจากความล้มเหลวการบริหารของรัฐบาล เรา ต้องเปลี่ยนมัน
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนสะพานลอยครับ
ไปทำเนียบรัฐบาลครับ ไม่มีการเจรจา มึงทอดทิ้งคนจนมามากแล้วไอ้ประยุทธ์
ขึ้นมาดูบนสะพานนะ สื่อมวลชนทำหน้าที่ฮะ ตอนนี้ก็คือสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่ง ก็ยืนอยู่บนสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนครครับ มวลชนก็เดินนะครับเดินจากแยกสะพานผ่านฟ้านะครับหลังจากที่ ก็เยาวชนปลดแอกนะครับไม่สามารถทะลุ ด่านของตำรวจได้นะครับก็ทยอยมากันเยอะครับ ใช้เดินเท้ามาเลยครับ การชุมนุมนี่ต้องแข็งแรงจริงนะฮะ ร่างกายต้องเยี่ยมนะครับโอ้โห ต้องเดินด้วย ตอนนี้ก็ไปอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลกันแล้ว ทานเอาอะไรเอาแรงหน่อยดีกว่าฮะ
เอาเลยค่ะสิบบาทจ้า
ทัพใหญ่เข้ามานะฮะแฟนรายการตามมาแล้ว
เดินไม่ทันขบวนเพราะติดกับสะพานอยู่ค่ะ เราจะรอปกป้องพวกเขาค่ะ เราจะรอปก
เราจะได้เรามีคนด้วยแต่มันมีเท้าอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้เราจะได้นะครับ
มีขบวนกส อยู่ด้านหลังเราด้วย เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจึงขอให้พวกท่านเป็นประการป้องกันผู้ชุมนุมเดินเท้า เพื่อให้พี่น้องมอเตอร์ไซค์และดูแลความ ขึ้นมาด้านหน้าเพื่อให้ขบวนจักรยานยนต์เพื่อให้ขบวนคาร์ม็อบ ทุกคน ตาเรียบร้อย ประกาศนะคะทุกท่าน
ทัพใหญ่มาถึงครับแฟนรายการ
ช่วยเหลือโควิด วัคซีนตั้งตัว ขอให้ทุกท่านอยู่กับพวกเราตลอดเส้นทางที่ผ่านมามีประชาชนถูกยิงกระสุนยางเข้าที่ดวงตา มีประชาชนถูกยิงกระสุนยางเข้าที่ดวงตา มันต้องทำกันขนาดนี้เลยหรือ ถ้าได้วัคซีนมาอย่าเห็นมึงใช้นะ ถ้าพวกกูได้วัคซีนมาอย่าเห็นมึงใช้กันนะ ขนตุ๊กตาศพมาด้วย วันนี้ผู้ชุมนุม เพื่อนของเราตายพ่อของเราตายแม่ของเอาตัวแทนเสียงของพวกเขาไปให้ใกล้ประชิดรั้วทำเนียบรัฐบาลที่ผู้ที่กิจการต้องปิดเจ๊งผู้ที่ไม่มีอนาคตไม่มีโอกาสได้พูดตรงนี้เพราะฉะนั้น ทุกท่านจ๋าเราจะรออยู่ตรงนี้สักครู่เพื่ออยู่กับเราตรงนี้สักครู่ค่ะไปด้วยกันเป้าหมายเดียวกันทำเนียบรัฐบาลค่ะ ประชาชนทุกท่านขออนุญาตสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ การเดินทางในนามของประชาชนเราเดินทางมาด้วยสามข้อเรียกร้องประมาณสร้างซุ้มเฉลิมพระเกียรติงบประมาณจุดเทียนถวายพระพร งบประมาณสถาบัน งบประมาณกองทัพเรือดำน้ำต้องถูกลงมาใช้เพื่อคนไทย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก แถวยาวมากเลยครับ
เราจะขยับไปข้างหน้าอีกสักนิดค่ะเพื่อไม่เป็นการปิดเส้นทางหลบหนีค่ะ ขอให้ผู้ชุมนุมที่เดินเท้ามานะคะขึ้นมาอยู่บริเวณหน้าขบวนขอให้ผู้ชุมนุมที่ขับมอเตอร์ไซค์มาอยู่แถวบริเวณด้านหน้าของคันนี้เพื่อป้องกันเรื่องของการปิดเส้นทางหลบหนีและจะได้เดินทางกันได้อย่าง
นี่เราเข้ามาใกล้ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ไม่รู้เหตุการณ์เป็นไงบ้างนะครับ มีมีปะทะกันเหรอครับข้างหน้าครับ ฮะ
มีแก๊สน้ำตา
ข้างหน้าเหรอคะ มีแก๊สน้ำตาครับ เด็กๆเจอแก๊สน้ำตากันครับ นี่โดนแก๊สน้ำตากันครับ มีการฉีดน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ อะไร ฉีดน้ำฮะฉีดน้ำที่ทำเนียบรัฐบาลนู่นนะ ข้างด้านนะ ข้างด้านด้านหน้านู้นเป็นแนวปะทะนะฮะนู่นปะทะ ที่ทำเนียบนู่นนะครับ สวัสดีครับแฟนรายการครับ โอ้โหเป็น เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่โดนแก๊สน้ำตาโอ้โห ขนาดผมยืนอยู่ปลายๆนะฮะ ปลายๆ พอโดนแก๊สเข้ามาควันเนี่ย มันจะแสบตาไม่สามารถ ลืมได้นะครับ หน้าเนี้ย หน้ามันจะแสบ
พี่น้องครับตอนนี้ใครมีน้ำให้แจกน้ำให้ช่วยกันดูแลกันนะครับพี่น้อง
แสบ หายใจไม่ออก ตำรวจเอ่อตำรวจเขายิงแก๊สน้ำตามาผมก็ยืนอยู่ปลายๆนะฮะ ต้องเอาน้ำล้างนะฮะแล้วเข้าอ้ามือลูบ เกือบแย่เหมือนกันไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ โอ้ดีขึ้นแล้วฮะ โอ้โหแก๊สน้ำตา โอ้โห แต่ก็ยังดีนะว่ามัน
พี่น้องที่รักตอนนี้นะคะมีการใช้แก๊สน้ำตา
มันไม่ได้
ถ้าเกิดว่าใครไม่พร้อมนะคะให้เบี่ยงออกมาทางด้านขวาอย่าเข้าไปในแนวปะทะ
ทำให้ สารพิษอะไรมาก
นอกจากนี้ใครที่มีน้ำให้ช่วยกันดูแลกันนะคะพี่น้อง ใครมีน้ำใครมีน้ำให้ช่วยกันดูแลกันนะคะ
โอ้โห แกน้ำตา มีหน้าล่ะอยู่เลยครับ
มีตู้กดน้ำ ฝั่งตรงข้ามมีตู้กดน้ำนะคะฝั่งตรงข้ามมีตู้กดน้ำใครมีขวดน้ำไปกรอกได้
โอ้โห
ฝั่งตรงข้ามมีตู้กดน้ำ
เรียกว่า ม็อบแตกเลยครับเจอแก๊สน้ำตา ยิงเข้าไป ยิงข้ามมาเลยฮะ
ขอให้ประเมินความพร้อมของตัวเองขอให้ผู้ชุมนุม
โอ้มันต้องมีเครื่องป้องกันดีๆนะฮะ
นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายการต่อสู้
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปไลฟ์ที่ห้องดีกว่า จะได้เห็นกิจกิจกรรม ให้เห็น รอบด้านนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษรายงาน จากสี่แยกนางเลิงใกล้ทำเนียบรัฐบาลครับ สวัสดีครับ